ทุกคนวันนี้มาเจอคนที่มีรายได้ประจำคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังเว้ยทุกคนว่าแบบเขาทำงานมาแล้วประมาณ5ปี6ปีที่ผ่านมา แล้วพบว่าเฮ้ยพอ6ปีผ่านไปเทียบกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ตั้งแต่วันแรกที่เขาทำงานแบ่งเงินมาออม 10%นะจนณวันนี้เมื่อ6ปีผ่านมาคนหนึ่งไม่ได้ออมคนหนึ่งออมมีเงินก้อนนะวันนี้เพื่อนมีเงินก้อนในขณะที่เพื่อนสามารถที่จะซื้อรถดาวน์รถได้นะวันนี้นะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยพอได้คุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าวันนี้รู้เรื่องของการออมสะสมทรัพย์ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานตั้งแต่วันแรกที่มีเงินเดือน เขาจะไม่รู้สึกเสียใจณวันนี้เลยออมน้อยนะฮะทุกคนออมน้อยได้หลักล้านนะจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราเริ่มออมเตรียมเงินไว้ใช้ในวันที่ไม่สามารถจะทำงานได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะถ้าลองคิดดูนะทุกคนถ้าออมช้าไป1วันเงินก้อนที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะได้รับช้าไป1วัน ถ้าเราออมช้าไป100วันเงินก้อนที่เราจะได้รับก็จะช้าไป100วัน แต่ถ้าเราออมช้าไป10ปีล่ะ เงินก้อนที่เราจะได้รับ เวลาผ่านไปแล้ว10ปี ก็จะช้ากว่าเพื่อนไปอีก10ปีให้เงินทำงานต่อยอดนะฮะได้รับดอกเบี้ยทบต้นมีโอกาสรับปันผล และสุดท้ายท้ายสุดนะฮะทุกคน 140% เมื่อครบสัญญา